ง่วงนอนเหรอไป นี่ไหม ไปนอนตรงนู้นไป ไปนอนตรงนู้นไปเร็วไป ไปนอนตรงนู้นไป ไปนั่นนั่นนั่น ไป ไปนอนเร็ว หนูจะเดินอะไรนักหนา ตาก็ลืมไม่ขึ้นแล้ว ง่วงแล้วทุกคนก็ง่วง ไป ไปนอนตรงนู้นไป นั่นนั่นนั่น ไป ไปเร็ว ลุกขึ้น ไปฟู ดูทุกคนตาก็จะลืมไม่ขึ้น นั่งสับประงกอยู่ ไปฟูไปนอน เนี่ย จะเอาตรงนั้น พี่ก็จะเอาตรงนี้ น้องก็จะเอาตรงนี้จ้ะ พี่ก็ชอบตรงแดงๆ นี่ น้องก็ชอบตรงแดงๆ นี่ นอน ฟู ฟูอย่าเล่นนอน ดื้อนะ อย่าดื้อนะ เห็นไหมนี่น้องเขานอนแล้วนี่ ตัวเล็กเขาหลับแล้วจ้ะทุกคน เขาไปนอนที่นอนแดงๆ นั่นแหละ แต่เจ้าฟูเขาหวง เขาขึ้นไปแล้วก็ไปขยำ ตัวเล็กก็เลยลงมานอนข้างล่าง พี่น้องกันก็แย่งที่นอนกัน เลียอยู่นั่นแหละ มันเป็นอะไรที่เท้านี่เลียจัง เขาจะทำความสะอาดของเขาล่ะทุกคน ไหนเงยหน้าขึ้นมาดูสิ ที่นอนตรงนี้มันเป็นอะไร มันนุ่มนิ่มหรือไงถึงพากันแย่งกัน น้องขึ้นมานอนแล้วก็กระโดดขึ้นมา แล้วก็มาขยำมาแหย่ พอเขาลงไปแล้วตัวเองก็ขึ้นมานอนแทน ดูตาก็จะลืมไม่ขึ้นแล้วง่วง วันนี้เป็นอะไรไม่ยอมนอนเนี่ย ทุกทีนี่หลับ ไม่หลับไม่ลืมหูลืมตา วันนี้เขาเป็นอะไรไม่รู้เขาไม่ยอมนอน แม่ไม่ได้มานั่งเฝ้าหนูหรอกนะ อยากลงไปข้างล่างเหรอ อยากลงไปข้างล่างแล้วไปตากฝนตากลมให้ยุงกัดอยู่นั่นใช่ไหม โน่นน่ะ ตาลืมไม่ขึ้นแล้วง่วงอ่ะ เขาง่วงนั่นทุกคนเขาง่วง เอที่ไปรู้อยู่ว่าเขาง่วงแต่เขาไม่ยอมนอน เดินออกไปก็เดินเข้ามา เดินออกไปก็เดินเข้ามาเนี่ยอยากออกไปอีกแล้ว ไหน สวัสดีครับก่อน นั่น นี่ มาสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ย เก่งจังเลย สวัสดีครับลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่เอา อย่า โอ้ บอกให้สวัสดีไม่ได้ให้กระโดด นอน นอนได้แล้ว เวลานอนก็นอน เวลาซนก็ซน ซนตามภาษาเขานั่นแหละทุกคน ยายทิพย์ก็เลยถ่ายมาฝากค่ะ สวัสดีก่อน โอ้ อ้าว โอ้ สวัสดีครับ หันมา สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ผมจะนอนแล้วครั